ดวงวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดวันพุธ การเงิน ช่วงนี้ควรวางแผนการเงินไว้ล่วงหน้า และที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงการลงทุนใหญ่ที่ต้องใช้เงินจำนวนมาก เน้นการรักษาสภาพคล่องไว้ก่อน การงาน พลังในตัวคุณกำลังฉายแสงชัดเจน งานที่ทำเริ่มเป็นที่จับตามอง คุณไม่ต้องพยายามให้ใครเห็น แค่คุณเป็นตัวของตัวเอง ศักยภาพก็ชัดเจนพอแล้ว ความรัก คนมีคู่ เริ่มพูดถึงสิ่งที่จะทำร่วมกัน ช่วยกันวางแผนชีวิตคู่ คนโสด มีโอกาสได้พบคนที่ดี อีกไม่นาน ดวงมีแนวโน้มจะได้สละโสด